ตีไกลๆมันมีสี
ลอกดังปะ
โอ้ ดังได้ไงอ่ะ ได้ยินกันทุกคน
อันนี้มันบอกว่า
แหมผมกลัวปรากฏ
เอานะครับ
แต่มันเข้ามารีบเอาเข้ามาเลย
เข้าเลย
ลบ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 อย่าอยู่หน้ากล้อง
หัวต่อ
เอ้ย
จะหายตอมันเดี๋ยวมันตอมันเพิ่งมันนี่ด้วย
จำมาเลย มาตามมาแล้วเนี่ย หัวหน้า
ปลาอะไร
เอาไปถ่ายไกลๆไปเลยไม่เห็นตัวปลาเลย ไอ้อ้วนก็เดินหน้าเข้าไปเลยแต่มันเข้ามาถึงฝั่งแล้วอ่ะ
กดปรากฏ
เดี๋ยว มึงค่อยๆพายกูจะดูว่าเป็นปลาอะไรแค่นั้นแหละ
ถ้าปานี้มันต้องร้อย
ผมติดอะไรตรงนี้วะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
โอ้ดี เต็มเลย
จะแดงลงไหม
โอ้ยปลาดัง
เฮ้ย ปลาอะไรวะเนี่ย
ใหญ่ด้วย
อีกา ออกละ
ออกไปเลย
ฮะ ติดต่อ
เฮ้ยมันต้องแก้มันจะมีทางยัดเข้าไปรู้เห็นไหม
เท่าไหร่ ถึงเท่าไหร่นะ
ไม่ใจเลย กูต้องตั้งหลักใหม่อ่ะจานใหม่
เออมึงค่อยๆเบาๆเลยมึงก็เดินหน้าเข้ามาเรื่อยๆ เออให้มันเล่นแถวๆนี้ก่อนอย่าให้มันออกไปที่นี่ไม่หมายมันดำ
แล้วจับเองขึ้นเลย มาขึ้นเลย นี่นะครับอีกาดำ
มันหมู
โอ้
มันหมูครับมันหมู
ยอยากออกหน้ากล้องเขาอีกแล้ว
เอาคันมึง
โอ้โหแน่นอนเลยไม่ได้วัดเลย เดี๋ยวต้องไปตั้งหลักกินข้าวใหม่
เอาครับ
ไร้ซึ่งคำบรรยาย